เอาพี่แจ๊ค พี่แจ๊คเหรอเอามุมนี้ได้สวยหล่อแล้วเดี๋ยวว้ายทายแม่ หันหน้ามาทายแม่โอ้ลูกชายแม่รูปดอก อู้แม่หยังระบาดเสียงอืดอาดอืดอาดอยู่น่ะ ไผละมาตัดไม้ตัดไหลย่ามาแรง แม่เหมียวไปไหนเนาะแม่เหมียวให้ถ่ายรูปหน่อยแม่เหมียวเอ้ยไอ้ดำไปไหนวะโอ้ยนั่นไงไอ้ดำไอ้ดำมานี่มา ดำ มาเร็วๆเหมียว เหมียวดำมานี่เร็วมาจินจ้าเร็ว มานี่เหมียวเหมียวเหมียวดำมาเร็ว เร็ว อยู่นั่นแหละมานี่เลย เร็วเหมียวดำ มากินข้าวบ้านแม่ไหม เหมียว ใช่ลูกแม่ไหมมานี่สิเหมียวเหมียวใช่ลูกแม่ไหมครับ หนูใช่ลูกแม่ไหมเหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เหมียว มานี่เร็ว มานี่มาครับมาผมมา เอ๊ะทำไมยังนั่งงงมันใช่ลูกแม่ไหมเนาะ ใช่ลูกแม่ไหมมานี่เร็วลูกเร็ว ใช่ไหมครับ มากินทุกวันน่ะ นี่ โอ้บรรยากาศหนาวเย็นฝนตกสองวันแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อวานกับวันนี้ฝนมันตกนะนะ ตรงนี้หมาไม่มาถึงนะพี่น้องหมามาไม่ถึงนะเดี๋ยวฉันจะเก็บไอ้นั่นอีกอยู่ ฉันจะเก็บไอ้ไอ้ไอ้ ต้นฟันสิงโตไปไปแกงอ่อมอยู่ ใส่อ่อมใส่หยังอยู่เสียบอยู่เด้ นี่ เออฟันสิงโตขึ้นมาเกิดรอบสองว่าข้อยก็งง แต่เก่าข้อยก็คิดจังเห็นมันเกิดอันเกิดเที่ยเดียวแล้วบัดหนาวแล้วมันก็ มันก็ดับไปยังสินะบัดนี้มันมันคือมีอีกวะ <laughs> อืม อืม มันก็คือผักดองขมเนี่ย ได้กินข้าวไปลูกไปไปกินข้าวเด้อไปเที่ยว ไปกินข้าวเด้อ โอ้ยเมื่อนี่บ้านเนี่ยเข้าป่าได้นี่ค่ำแล้ว ห้าโมงเย็นแล้วยังไม่เข้าป่าเลย ต้องเข้าไปหาแมวอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเอาเข้าไปให้แมวจรกิน มันก็ไม่มาถึงบ้านได้มันมันหลายฝูงไง เออ แมวจรมันหลายฝูงมันก็ วันนี้ไปตลาดไปซื้ออาหารมาให้เขา อืม ซื้ออาหารกระป๋องอาหารเม็ด เพียบพร้อม เพียงพอต่อไอ้นี่ แฟนแกก็ใจดีใจดีนะ เลี้ยงแมว เลี้ยงไป หาเงิน ที่บอกว่าใจดีแกก็เป็นคนหาเงินน่ะเนาะ ทำบ้านให้แมวต้องสี่หลังคิดดูอะไปซื้อไม้ไม้ที่เป็นเขาขายท่อนแพงๆน่ะนะ ก็ประมาณสองพันดอลลาร์นะเอา ซื้อไม้ให้แมวสี่ห้อง คิดดูเยอะไหมล่ะ สองพันเป็นเงินไทยกี่บาทล่ะหกเจ็ดหมื่นนะ เนี่ยสร้างบ้านให้แมวนะนะ แกก็สร้างไป เราก็เป็นฝ่ายดูแลช่วยแกนะ เป็นเพื่อนเขาบอกว่าฉันจะเหงาน่ะนะ เราก็ไม่สามารถบอกจำนวนได้เนาะ เราไม่ไม่บอกหรอกเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะ แฟนไม่ให้พูดมากอะไรเงี้ย อาจจะไม่ดีสำหรับพวกเขา เราก็ ดูแลไป อืมอืมนี่เห็นบ่ล่ะพี่น้องเก็บคือผักดองขมนี่ไหมพี่น้อง เก็บเหมือนผักไอ้ แก่นขมดังขมบ้านเฮาน่ะเนาะ เอาไปใส่อ่อม ก็เก็บอันหักมันออกพี่น้อง ไปไหนล่ะ ไอ้ดำไปไหนล่ะดำเอ้ยไปหลบตรงไหนล่ะ เมื่อกี้มันมาแล้วหมาเห่าไปไหนล่ะ เดี๋ยวมันก็มากินอีก อากาศเย็นเย็น ไก่สิลงลอยล่าโลยล่าเบิดละตัวเดี๋ยวนาฤดูมันก็เปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้ร่วง ตอนหน้านี้มันก็หนาว มีแต่ใบไม้เห็นบ่ เป่าไปทุกมื้อเป่าแล้วมันก็มาคือเก่ามันทันได้ร่วงเบิดนะพี่น้อง ข่อยก็ปล่อยไปแล้วพู้น ทางเข้าบ้านรีบรอรีบรอพุ่นนะทางถนนพุ่นนะ ไกลคักเด้พี่น้อง จังว่าข่อยว่า พ่อใหญ่ว่าถาก่อนว่าสั่นฉันบ่ทันได้มีเวลา <laughs> ซื้อจักรยานมาให้ฉันจักคันแหน่เด้อซั่นดอก อ๋อสิเอาหยังจักรยานเจ้าคือบ่เอามอเตอร์ไซค์ขี่หัวมันก็เปลียงน้ำมันซั่นดอกจักรยานข่อยสิได้ถีบไป ไปเอาไปรษณีย์อยู่หน้าบ้านพู้นไปเอาขยะไปถิ่มแหน่ก็สิแบกอัน ใส่รถอัน รถน้อยข่อยนะสิลากตลาดตลาดไปเพิ่นก็เลี้ยว บ่ล่ะ มันก็ประหยัดพลังงานมันไกลแท้เด้พี่น้องข่อยเห็นจั่งซี้เห็นเห็นลิบหลีลิบหลียามข่อยย่างข่อยเมื่อยเมื่อย เออมันเมื่อยแท้เด้ เดินไปถึงสวนผลไม้น่ะฉันก็ลิ้นออกแล้วฉันเหนื่อย เออโอ้มื้อนี้แหละ เห็นเขาขายเครื่องในงัวเนาะหลายอย่างอยู่เด้ เออแปลกๆมา มีลิ้นงัวละสมองงัวละก็ไอ้อิหยังมันอีกหลายอย่างอยู่พี่น้อง เออ แต่ว่าข่อยบ่ได้เอามาดอกพ่อใหญ่ว่าว้ายอิหยังน่ะคือเป็นตาย้านแต่ว่าซั่นเห็นหน้ากากหมูนะ <laughs> เห็นเขาตัดเครื่องหัวหมูแม่นบ่ล่ะ ตัดเป็นมีจมูกเต็มเต็มรูปใบมันนั่นโอ้ยพ่อใหญ่ว่า เออเธอก็ไม่ต้องดูซั่นดอกฉันก็บ่ซื้อมาให้เธอเห็นดอกฉันก็ย้านคือกันซั่นดอกอืม